โดสวัสดีตอนเช้า มากินข้าวเช้าเช้ามากเลยนะ เช้ามากเลยบ้านเรา หาเมนูผัก แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ปลาได้หมูมา ได้หมูก็กินหมูโอเค ก็อร่อยเหมือนกันนะ สุด อร่อยมาก เปรี้ยว เปรี้ยวเค็มหวานกำลังพอดี น้ำจิ้มถั่วตัด <coughs> กำลังพอดี คุณตาทำอะไรมาเร็วๆกินข้าวค่ะ กินข้าว <coughs> อร่อยมากนะ ข้อบอก กินข้าวนอกบ้านข้างสวน นี่แหละข้าวนอกบ้านของเรา โดยแท้ ไม่ต้องไปกินไกล แค่ย้ายออกมาจากโต๊ะอาหารก็เป็น ริมสวนแล้วค่ะ กินข้าว
ปลานี่แหละ
ที่หนู ปลาไม่ได้ย่าง กินหมูไปกัน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยย่างปลา
มันกินได้ยังไงหมูสามชั้นเนี่ย
คุณตาปวดฟัน